ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก จตุพรฟันธงพรบพรกกู้เงินทางลงไม่แจกดิจิตอลจุดเปลี่ยนนายกสวไม่ได้ซักฟอกนะครับก็อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลนะครับที่ตอนนี้นะครับการเมืองเนี่ยกำลังจะร้อนแรงซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องของคุณศรีสุวรรณเนี่ยมากบเรื่องของการเมืองทั้งหมดนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าก็ยังมีการวิเคราะห์มีการข้อมูลต่างๆกันไปเรื่อยๆคนที่ออกมาวิเคราะห์เรื่องของการเมืองตลอดนั่นก็คือคุณจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยออกมาวิเคราะห์ในเรื่องต่างๆซึ่งผมย้ำเสมอนะครับว่าเรื่องของการวิเคราะห์ในข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับแต่ละคนเนี่ยวิเคราะห์ในมุมใหม่ไหนก็ได้นะครับยังไงก็ได้เรื่องจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงอันนี้เป็นการวิเคราะห์ต้องเข้าใจคำว่าวิเคราะห์สถานการณ์ที่วิเคราะห์อาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้และนะครับเราอยากจะฟังการวิเคราะห์ของใครก็ได้หรือไม่อยากจะฟังคำการวิเคราะห์ของใครก็ได้ผมเองนะครับก็ย้ำว่าวันนี้ผมอยากจะเอาการวิเคราะห์ของใครมานำเสนอผมก็เอามาผมไม่อยากเอาของใครมานำเสนอก็เป็นมาเป็นสิทธิที่ผมสามารถจะทำได้ซึ่งแน่นอนครับผู้ฟังเองก็สามารถที่จะเลือกที่จะฟังก็ได้หรือไม่ฟังก็ได้และเป็นสิทธิด้วยนะครับและจุดยืนของผมเนี่ยหลายๆคนบอกว่าเฮ้ย เอาวิเคราะห์เนี่ยมีแต่นะครับโจมตีรัฐบาลมีแต่การปั่นมีแต่การของรัฐบาลอย่างเดียวนะครับด่ารัฐบาลอย่างเดียวนะครับโจมตีรัฐบาลอย่างเดียวต้องบอกก่อนนะครับว่าจุดยืนของผมนะครับในฐานะที่ผมทำและผมทำช่องวิเคราะห์คอนเทนต์ข่าวในประเด็นที่ผมอยากจะวิเคราะห์ผมก็ย้ำเอาไว้ในช่องและก็มีการเขียนเอาไว้ชัดเจนว่าผมวิเคราะห์ประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นตามสไตล์ของผมนะครับและย้ำนะครับใครจะบอกว่าเฮ้ยวันนี้ก็นำเสนอทั้งสองฝั่งดิทั้งฝ่ายรัฐบาลผมย้ำผมประชาชนฝ่ายค้านและผมก็ย้ำมาเสมอว่าผมประชาชนฝ่ายค้านเพราะฉะนั้นผมจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับรัฐบาลตรวจสอบรัฐบาลการใช้งบประมาณเพราะอะไรครับเพราะวันนี้อย่าลืมนะครับว่าคนที่ใช้งบประมาณของแผ่นดินคนผู้ที่บริหารงบประมาณของแผ่นดินคือรัฐบาลไม่ใช่ฝ่ายค้านฝ่ายค้านไม่มีอำนาจในการใช้งบประมาณฝ่ายรัฐบาลนะครับมีอำนาจในการใช้งบประมาณในการเอาประเทศไปกู้เงินจะออกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยรัฐบาลสามารถทำได้หมดมีอำนาจในการบริหารประเทศเพราะฉะนั้นเราต้องตรวจสอบการใช้งบประมาณของรัฐบาลไม่ใช่ให้รัฐบาลเอางบไปใช้ถลุงเล่นออกนโยบายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็บอกเฮ้ยดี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 ไปหมดแล้วไม่มีการตรวจสอบการที่ตรวจสอบก่อนผู้วิพากษ์วิจารณ์อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้แต่ดีกว่าหรือเปล่าที่รอให้มันเกิดขึ้นก่อนรอให้มันเสียหายก่อนให้เกิดผลก่อนแล้วค่อยออกมาพูดมันได้ประโยชน์อะไรครับวัวหายแล้วล้อมคอกมันไม่ได้ประโยชน์ วัวหายแล้วล้อมคอกไม่ได้ประโยชน์วันนี้การที่ประชาชนหรือใครก็แล้วแต่ที่ออกมาตั้งคำถามออกมาวิพากษ์วิจารณ์อยากคิดว่าเขาเป็นคนคัดค้านแต่เขากำลังให้ฉุกคิดว่าเฮ้ยถ้ามันเกิดสถานการณ์นี้มันไม่ดีนะรัฐบาลก็ต้องกลับไปเอ้ยเอ้ยถ้ามันเกิดแบบนี้ไม่ดีอ่ะป้องกันไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อนมันก็จะได้การใช้งบประมาณที่ตรงไปตรงมาเกิดการทุจริตคอมมิชชั่น ทุจริตคอร์รัปชันได้น้อยลงใช่หรือเปล่าไม่ใช่วันนี้เฮ้ยการที่ออกมาแบบนี้คือการฝางรัฐบาลคือการขัดฝางรัฐบาลคือการไอ้นี่นะ มันเป็นการตรวจสอบมันเป็นการตรวจสอบรัฐบาลเพื่อให้รัฐบาลใช้งบนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่มีการทุจริตไม่มีการคอร์รัปชันได้น้อยที่สุด ไม่ใช่วันนี้รัฐบาลทำอะไรเอ้ยปล่อยให้รัฐบาลทำไปเถอะปล่อยรัฐบาลทำไปเถอะถ้าไม่ดีเกิดผลไม่ดีอีกสี่ปีค่อยมาเลือกกันใหม่แล้วงบประมาณที่สูญหายไปล่ะงบประมาณที่โดนถลุงไปล่ะงบประมาณที่โดนละลายแม่น้ำไปล่ะแล้วก็หนี้สินที่ผูกพันเอาไว้ล่ะ คืออะไรครับก็ให้รัฐบาลเก่ามามาใช้หนี้เพราะเป็นแบบนี้มาไงเพราะเราใช้เงื่อนไขแบบนี้ไง นะครับคนที่เข้ามาเป็นรัฐบาลถึงได้ถลุงงบประมาณใช้งบประมาณได้อย่างวันนี้นะครับที่ผ่านมาเราอาจจะไม่มีช่องทางในการตรวจสอบเราไม่มีช่องทางในการวิพากษ์วิจารณ์เราไม่มีช่องทางในการวิเคราะห์แต่ตอนนี้เรามีแล้วทำไมไม่ช่วยกันทำทำไมไม่กดตั้งคำถามวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ นะครับส่วนใครจะคิดยังไงว่าเอ้ยเป็นการโจมตีหรือเป็นอะไรผมบอกเลยครับว่าคนที่คิดแบบนี้แสดงว่าคุณกำลังสนับสนุนให้รัฐบาลใช้งบประมาณใช้ในการถลุง งบประมาณยังไงก็ได้ประเทศจะเสียหายยังไงได้ประเทศจะชิบหายยังไงก็ได้คุณไม่สนใจขอให้พวกคุณขอให้รัฐบาลเนี่ยทำประโยชน์ให้กับพวกคุณเท่านั้นเองเหรอครับใช่เหรอครับ และถ้าวันนี้สิ่งที่เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยมันเป็นอีกแง่มุมคุณก็นำเสนอวิพากษ์วิจารณ์ในมุมของคุณออกมาสิ ถูกต้องหรือเปล่าหรือว่าคุณไม่มีปัญญาที่จะนำเสนอวิพากษ์วิจารณ์ในมุมของคุณโดยใช้คำว่าอ๋อมันเป็นการปั่นมันเป็นการโจมตีมันเป็นการขวางมันเป็นการที่ว่าก็พวกคุณรวยแล้วเนี่ยก็เลยขัดขวางนโยบายที่ช่วยคนจนไม่ใช่ครับ เขาเพียงแค่ตรวจสอบเพื่อให้การใช้งบประมาณตรงไปตรงมาไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันหรือธุรกิจ ทุจริตคอร์รัปชันได้น้อยลงนี่คือประเด็นต่างหากจตุพรฟันธงพรก กู้เงินเนี่ยทางลงไม่แจกดิจิตอลจุดเปลี่ยนนายกสวไม่ได้ซักฟอก จตุพรมั่นใจนายกรัฐมนตรีประหลาดอยู่ได้ไม่เกินเมษายนนี้ระบุจุดเปลี่ยนสำคัญของการดันออกพรกกู้เงินจนถูกครม.ตีตกเชื่อสวไม่ได้ซักฟอกเขตเศรษฐาคนหน้าบางขอรับผิดชอบยอมสละตำแหน่งกลับไปอยู่บ้านสามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ดนายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน เฟซบุ๊กไลฟ์โดยเชื่อว่านายกรัฐมนตรีที่มาแบบประหลาด จากตั้งรัฐบาลผิดประเภทจะอยู่ได้ไม่เกินเมษายนนี้ พร้อมมั่นใจการดันพรกกู้เงิน ห้าแสนล้านบาทมาแจกโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเป็นจุดเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีถูกบีบให้หน้าบางขอสละอำนาจเพื่อรักษาดิวเอาไว้นายจตุพรกล่าวถึงสวจะอภิปรายทั่วไปรัฐบาลมาตราหนึ่งห้าสามของรัฐธรรมนูญว่าอาจเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมอีกทั้งเชื่อว่าจะไม่ได้อภิปรายเพราะนายกรัฐมนตรีจะไปก่อนหรืออาจไปช้าแต่คงไม่เกินเดือนเมษายนนี้อย่างไรก็ตามถ้ามีการเบี้ยวดิวกันแล้วจะนำไปสู่อีกสถานการณ์หนึ่ง ซึ่งต้องจับตาหลัง สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ที่นักโทษชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจจะได้ใช้สิทธิ์พักโทษกลับไปอยู่บ้าน ถึงวันนี้รัฐบาลมีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันแล้วหรือยังไม่สมกับประกาศที่เป็นพรรคนักบริหารคิดใหญ่ทำเป็นเลยดังนั้นการเล่นเกมดีลนี้เหมือนกับการเล่นกับไฟซึ่งไม่ง่ายเลยแม้ไม่ติดคุกสักวันเดียวแต่อยู่โรงพยาบาลตำรวจก็ถูกประณามทุกวันกระทั่งกล้องวงจรปิดเสียทุกตัวแสดงถึงการประจานกันแล้วนายจตุพรกล่าวว่าพรรคร่วมรัฐบาลต่างก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจแต่เงียบไม่พูดจาผลีผามอะไรอีกทั้งถ้าไม่รู้ถึงดิวแล้วนะครับคงแสดงความไม่พอใจที่พรรคเพื่อไทยไม่เสนองบประมาณแผ่นดินจนทำให้งานบริหารรัฐบาลไม่มีงบประมาณมาใช้จ่ายดังนั้นทุกพรรคคงรู้ว่ายังไม่ถึงเวลาจริงที่จะมีการปฏิบัติการเพื่อดิวตกลงกันไว้ถูกเบี้ยว อีกทั้งเชื่อว่าการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตจะเป็นจุดพลิกผันทางการเมืองเพราะต้องนำเข้าครม.เป็นการออกพรก.กู้เงินแล้วไม่ผ่านการพิจารณาโดยเชื่อว่าไม่มีพรรคร่วมรัฐบาลใดกล้าให้ผ่านแต่จะมีคนหน้าบางขอแสดงความรับผิดชอบซึ่งไม่กี่วันก็จะได้พิสูจน์กันการบริหารงานแต่ละกระทรวงที่มีนักการเมืองมืออาชีพคุมอยู่ทุกคนเงียบกริบผิดปกติกันไปหมดไม่มีงบประมาณยังไม่โวยวายส่วนนายกรัฐมนตรีมีอำนาจกับไม่มีเงินบริหารประเทศสิ่งนี้ถ้าไม่มีการดิวกันไว้ย่อมเกิดมาไม่ได้เหมือนกับสวระดับนายพลมาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีแต่ยังมาอภิปรายทั่วไปแสดงว่าไม่มีดิวก็ทำไม่ได้กับสิ่งนี้เพราะไม่มีที่ไหนทำกัน นายจตุพรยอมรับว่าที่ผ่านมาตนเองนะครับถูกกล่าวหามาตลอดว่ามีคนใหญ่คนโตของประเทศเข้าไปพบเมื่อครั้งติดคุกแล้วออกจากคุกจึงเปลี่ยนไปจากคนเสื้อแดงอย่างไรก็ตามการเข้าพบ คนนั้นนะครับคนที่มาจากเสื้อแดงลำดับถัดไปจากตำแหน่งประธานนปชก็ได้เข้าพบด้วยส่วนตนหลังจากเข้าพบยังต้องติดคุกอยู่อีกเป็นปีอย่างไรก็ตามการกล่าวหาตนมีมาอย่างต่อเนื่องเพราะรับรู้ได้ดีว่าตนวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเพื่อไทยที่ตั้งขึ้นมาโดยผิดปกติเกิดจากการดิวและเป็นรัฐบาลตบัดสัตย์จากสัญญาหาเสียงไว้กับประชาชนแสดงถึงการตบัดสัตย์เพื่อดิวได้ร่วมรัฐบาลของคนต่างสีต่างเสื้อ ดังนั้นนะครับสถานการณ์ปัจจุบันจึงไม่มีความขัดแย้งของสีเสื้อเหลืออยู่แล้วเพราะในระดับรัฐบาลยังผสมสีเสื้อกันทุกฝ่ายกันหมด ยังมีการอ้างอีกว่าการตบัดสัตย์เพื่อให้ประเทศเดินหน้าทั้งที่ประเทศไม่ได้เดินหน้าไปไหนเลยแต่พวกตบัดสัตย์ได้เดินไปเพื่อตัวเพื่อตัวเองอย่างเดียวที่ต้องพูดวิจารณ์กันเพราะไม่ต้องการให้บ้านเมืองเกิดความเหลื่อมล้ำอยากให้เกิดการจัดสรรทรัพยากรเท่าเทียมกันโดยหวังว่าสักวันประชาชนจะเข้าใจเพื่อนำไปสู่การปฏิรูปประเทศหรือเกิดการปฏิวัติประเทศไม่ว่าจะในระบอบไหนก็ตามแต่ขอให้ทำเพื่อประชาชนนายจตุพรกล่าวนะครับอันนี้ก็คือเป็นการวิเคราะห์ของคุณจตุพรพรหมพันธ์ซึ่งแน่นอนครับการวิเคราะห์ของคุณจตุพรพรหมพันธ์มีทั้งคนที่ชอบและคนไม่ชอบนะครับแต่วันนี้เราลองนึกภาพนะครับว่าถ้าเราเป็นประชาชน การที่คุณจตุพรออกมาวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์แบบนี้มันเป็นผลเสียกับประเทศนะครับหรือมันเป็นผลดีกับประเทศหรือยังไงนะครับมันอยู่ที่ตัวเราเองหรือเปล่าว่าวันนี้นะครับเรากำลังนะครับไปเข้าข้างใครโดยที่ไม่สนใจอะไรว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะพูดอะไรแต่เราลองนึกนะครับว่าวันนี้ถ้าวันนี้ใครจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็เป็นสิทธิของเขาในการวิพากษ์วิจารณ์นะครับใครจะวิพากษ์วิจารณ์ใครจะพูดอะไรก็เป็นสิทธิของเขาในการพูดเราจะได้ข้อมูลที่หลากหลายหรือเปล่าเหมือนกันถ้าใครบอกเฮ้ยอย่างเงี้ยนะคุณพูดอย่างเงี้ยแต่เวลาที่ใครมาเม้นหรือใครมาพูดอะไรเงี้ยคุณจะไม่รับฟังก็ใช่ไงครับอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้การที่คุณอยากจะวิเคราะห์อะไรนำเสนออะไรคุณก็ใช้พื้นที่ของคุณไม่ใช่วันนี้คุณกำลังจะไปยัดเยียดความคิดของคุณให้คนอื่นในพื้นที่ของคนอื่นแล้วบอกว่าคนอื่นต้องรับฟังคุณอันเนี้ยเขาไม่ได้เรียกว่าประชาธิปไตยเขาไม่ได้เรียกว่าการรับฟังความคิดเห็นแต่คุณกำลังจะไปยัดเยียดความคิดของคุณให้คนอื่นเขาฟังอย่างผมถามว่าวันนี้ผมทำช่องของผมผมวิเคราะห์ในสไตล์ผมทุกอย่างแต่ถามว่าผมไปช่องคนอื่นไหมผมก็ไปฟังแต่ผมไม่เคยไปแย้งผมไม่เคยไปโต้เถียงเพราะผมถือว่านั่นคือความคิดของเขานั่นคือการวิพากษ์วิจารณ์ของเขานั่นคือมุมมองของเขาผมมีหน้าที่เข้าไปฟังผมไม่ชอบผมก็ออกผมชอบผมก็ฟังต่อเมื่อฟังจบก็เขาก็เป็นความคิดของเขาอันนี้ก็คือความคิดของผมนี่คือสไตล์ผมเพราะฉะนั้นวันนี้การที่คุณเข้ามาเม้นแล้วให้ผมรับฟังความคิดเห็นของคุณที่คุณมาเม้นผมไม่ฟังหรอกครับผมบอกเลยครับเพราะว่าผมอยากจะฟังเดี๋ยวผมไปฟังเองและถ้าคุณมีปัญญาคุณมีสมองคุณมีความสามารถคุณก็ทำดีครับ คุณก็วิพากษ์วิจารณ์ดีครับคุณก็วิเคราะห์ดีครับคุณก็ทำดีครับไม่ใช่วันนี้นะครับเอาความคิดของคุณเข้าไปตามนะครับช่องของคนอื่นในพื้นที่ของคนอื่นแล้วพอคนอื่นไม่รับฟังก็บอกว่าเนี่ยไม่เป็นประชาธิปไตยไม่รับฟังความคิดเห็นไม่รับฟังคนอื่นทำไมต้องไปรับฟังคนอื่นครับ คำถามแค่นี้เพราะคุณยังไม่รับฟังความคิดเห็นคุณผมเลยแล้วผมจะไปรับฟังความคิดเห็นคุณทำไมจริงไหมครับถ้าวันนี้ คุณรับฟังความคิดเห็นผมอันนั้นคือความคิดเห็นผมแต่คุณมีความคิดเห็นที่แตกต่างคุณก็ไปช่องคุณคุณก็ไปนำเสนอของคุณดิจบถูกต้องไหมแต่วันนี้คุณกำลังมายัดเยียดความคิดเห็นของคุณให้ผมรับฟังแล้วบอกว่าพอผมไม่รับฟังแล้วบอกว่าผมไม่รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น คำถามคือเพื่ออะไรครับ เพราะผมเองก็ไม่เคยไปยัดเยียดความคิดเห็นหรือนะ การวิเคราะห์ของผมหรือมุมมองของผมให้คนอื่นฟังเลยผมก็ทำอยู่ในพื้นที่ของผมในช่องของผมใครอยากจะฟังก็เข้ามาฟังเองนะใครไม่อยากฟังก็ไม่ต้องฟังแค่นั้นเองครับ นี่เขาเรียกว่าการเคารพในความคิดเห็นของซึ่งกันและกันไม่ใช่วันนี้ไปยัดเยียดแล้วพอเขาไม่ฟังก็บอกว่าเขาไม่เป็นประชาธิปไตยนะครับเขาไม่รับฟังความคิดเห็นคนอื่นผมถึงได้บอกทำไมผมต้องรับฟังความคิดเห็นคนอื่นในเมื่อคนที่จะมายัดเยียดข้อมูลให้ผมยังไม่ฟังความคิดเห็นของผมเลยยังไม่เคารพความคิดเห็นของผมเลยแล้วทำไมผมต้องไปลบ เคารพความคิดเห็นของของคนที่มาเม้นจริงหรือเปล่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอยากอัปเดตให้ฟังครับ